มาแต้มแรกมาแล้วครับ ปลาไม้หนึ่งแต้มครับผมมาน้อยครับผม มาน้อยแต้มที่สองครับผมคิวครับนะนะปลาแดงครับ ครับ ผมครับ ติดคิวอีกแล้วครับผม กุ้งแม่น้ำครับผมโอ้ติดคิวครับวันนี้ งานวันนี้นะครับผม ครับผลงานปลารวมวันนี้นะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาตะลอนออกหมาย ตกปลาตอม่อเกาะเกิดนะครับ ตอนนี้นะครับบ้านลุงกับป้านะครับทางเข้าหมาย ข้ามสะพานตรงนี้นะครับ ก็นี่ครับทางลงเรือนะครับ ครับ ทางไปหมายนะครับผม ก็ซื้อกุ้งฝอยป้าแกแบ่งขายให้สามสิบบาทนะครับผม เอาไว้ตกปลามาครับป้าแกกำลังเอาให้นะครับ ซื้อกุ้งป้านะครับผมเจ้าของเรือครับ ป้าแกมีขายนะครับผมเรามาตกปลาม้าไปพลางๆก่อนนะครับ ที่หน้าดินลงไม่ได้นะครับ เราเดินทางแล้วนะครับผม ตอม่อเกาะเกิดนะครับ ก็ พามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับผม ตอม่อบางปะอินนะครับ หรือว่าตอม่อเกาะเกิดนะครับ ผักเขียวขจีนะครับผม ผักเข้านะครับวันนี้ นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับผมยามเช้าครับ สำหรับหมายนี้ก็นั่งเรือมานะครับผม ค่าบริการ สี่สิบบาทนะครับตรงนี้นะครับผม เรือรับส่งนะครับ บ้านป้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่ชื่นชอบและมีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องน้าชาพาตะลอน Channel ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสพาท่านผู้ชมนะครับ มาตะลอนออกหมายตกปลา แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม สำหรับหมายที่ผมพามาวันนี้นะครับ ก็เป็นหมายตอม่อสะพานนะครับผม อยู่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พิกัดหมายนะครับผมจะปักให้ใต้คอมเมนต์นะครับผม ครับก็เดินทางมาถึงหมายก็หกโมงครึ่งนะครับผม ก็ วันนี้เมื่อเช้าผักเข้านะครับเลยหน้าดินยังตีไม่ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ตามหาปลาตะโกกันนะครับผมว่า จะมีแต้มมีตัวส่งงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ้างน้อยเพียงใดนะครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับผมตอนนี้จะมาส่งสรุปผลงานให้ชมอีกครั้งครับ นี่ครับผม ครับท่านผู้ชม มีคันกุ้งไว้หนึ่งคันนะครับ ไม่รู้จะใช้ปลามาหรือเปล่านะครับผม ตามลุ้นกันครับ
Yes!
เอาครับท่านผู้ชม มามาเต็มแรกมาแล้วครับ
Wow.
ไปสวยเลยครับผม เอาละครับ เต็มแรกมามาสวยๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับลงเบ็ดได้คันเดียวครับผมตีไปประมาณสิบห้านาทีนะครับ ได้ประมาณแต้มสวยมาหนึ่งแต้มนะครับผม ยอดครับ มันมาครับผม ยอดครับผม ท่านผู้ชมมาดูนะครับ ไปลุ้นกันนะครับผมคันกุ้งครับ ครับอยู่ครับท่านผู้ชม ครับใช่ปลามาหรือเปล่าครับ ครับยังอยู่นะครับ เอาไม้หนึ่งแต้มครับผม มาน้อยครับผม ครับแต้มที่สองนะครับ ลงเบ็ดไปได้ ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ครับ มาน้อยแต้มที่สองครับผม ยอดครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้ถือว่าหมานนะครับผม การมาตอม่อเกาะเกิดครั้งแรกนะครับก็ได้ประมาณแต้มที่สวยมาสองแต้มนะครับ ยอดครับลุ้นต่อไปครับท่านผู้ชม สำหรับเหยื่อที่ผมใช้นะครับตอนนี้นะครับผม ใช้กุ้งฝอยนะครับผม ตกปลาม้าครับ ตามตามรุ่นต่อไปนะครับผมเพราะหน้าดินยังไม่ได้ลงเลยครับผม ตีปลาม้าไปสามคันนะครับดูต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ ลงเหยื่อกุ้งไปสามคันนะครับหน้าดินห้าคันยังไม่ได้ลงเลยนะครับผม ว่าผักเข้านะครับ ผักเขียวก็จีเลยนะครับผม ข้างก็มีนะ นักตกปลามากันหลายท่านอยู่นะครับ นี่นะครับ ผักเขียวมาเลยนะครับผม ก็ มาลุ้นปลาม้าต่อไปนะครับผม แล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ลงหน้าดินกันครับ ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเบ็ดหน้าดินนะครับผม ครับ ผักเขียวว่าดีเลยนะครับผม ก็ตีปลาม้าไปก่อนนะครับผม ครับก็มาลงเหยื่อหน้าดินไม้แรกกันนะครับ มาลุ้นกันต่อไปครับผม ไปเลยครับ
ครับท่านผู้ชมปลาดึงนะครับ อยู่นะครับผม มาลุ้นกันนะครับเป็นปลาอะไรครับ ปลาทูเลยนะครับผม ปลาหางแดงครับ ปลาทูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับ แต้มแรกของหน้าดินนะครับผม เก็บไปก่อนนะครับ
มาแล้วครับ อยู่นะครับนะนะมาลุ้นกันนะครับผมเป็นปลาอะไรนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับผม มาลุ้นกันยาวๆนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ มาครับ
กำลังใจที่สองครับมาแล้วครับท่านผู้ชม
มาเรื่อยๆครับ
กำลังหนึ่งแต้มครับ กำลังน้อยครับผม
ของเราวะ หนอนเนี่ยเออต้องใจเย็นกุ้งมันกินติด มันไม่ติดปากอย่างที่มันติดที่ขา น่าจะติดแต่แต่เบ็ดมันน่าจะง้าง คันแข็งๆเลยอ่ะคันคันตันธรรมดาไม่ได้เหลาปลายไม่ได้อะไรเลย งัดงัดงัดขึ้นมาจะขึ้นน้ำอยู่แล้วขึ้นแหละขึ้นแหละกล้ามโผล่โผล่โผล่แล้ว ไม่ ได้ ต้องเบรกอ่ะพี่เย็นต้องพี่ ไม่มีช่างไม่มีไม่มียกวัดเลยเนาะเออเขาตก ตกทั้งเลยนี่แหละตกกุ้งนี่แหละตกกุ้งใหม่
ครับกำลังหนึ่งแต้มนะครับผม ติดคิวครับนั่นนะปลาแดงครับ ปลาแดงไซส์สวยๆนะครับ
ตอนวัดปลาไม่ได้เปิดกล้องนะครับนะนะเลยไปเห็นตอนวัดนะครับ
ครับท่านผู้ชม คิวนะครับปลาแดงไซส์สวยๆครับ ยอดครับ ไซส์สวยนะครับ เมื่อกี้คิวมานะครับผมปลาแดงไซส์สวยนะครับ ยอดครับผม
ครับนะนะมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับ มาลุ้นกันนะครับผม มาแล้วครับ ปลาอะไรครับ
เฉยเลย โอ้คิวนี่ มีครบเยอะเลย ครบทุกอย่างเลยเนี่ยปุ๊บ เอาหมดเลย โอ้ ชมครับติดคิวอีกแล้วครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กุ้งแม่น้ำครับ ครับผม ติดคิวครับวันนี้
ยอดเลยเอาทุกอย่างเลยอ่ะ
สวยครับ ตกปลา
กล้ามมาเลย
ตกปลาตะโกในกุ้งนะครับ ไปสวยครับกุ้งแม่น้ำครับ สุดยอดครับ ครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ก็วันนี้อาศัยติดคิวนะครับผม ก็ได้ประมาณสองแต้มนะครับปลาแดงหนึ่งแต้มแล้วก็กุ้งแม่น้ำอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตามหาปลาตะโกไม่เจอนะครับออกมาลุ้น ต่อครึ่งวันนะครับผมตามหาปลาตะโกกันครับครับผม นี่ครับ ครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผม น้ำเริ่มเปลี่ยนทิศแล้วนะครับ ครับก็พามาชมหน้าหมายนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้น้ำเปลี่ยนทิศนะครับน้ำขึ้นแล้วครับผม นี่นะครับคันเบ็ด ไหลขึ้นไปทางขวาแล้วนะครับ ก่อนเมื่อเช้าตีไปนะครับ สายเอ็นสายเอ็นจะไหลไปทางฝั่งซ้ายมือนะครับผม ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นแต่ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ มีนานานักตกปลามาหลายท่านอยู่นะครับ เที่ยงแล้วยังตามหาปลาตะโกกไม่เจอนะครับผม ก็ได้ปลาม้ามาสองแต้มนะครับปลาแดงหนึ่งแต้มแล้วก็ ติดคิวกุ้งแม่น้ำมาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม พอรอดแห้วนะครับวันนี้ ก็ มาลุ้นหาปลาตะกกต่อไปนะครับ ครับไปเลยครับผมตอนเย็นจะมาส่งงานอีกครั้งหนึ่งครับ กำลังใส่สวยๆหนึ่งแต้มครับ ครับผม ครับ ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ยังตามหาปลาตะโกกไม่เจอนะครับท่านผู้ชม ก็ได้แต่ปลากระมังนะครับ แต่สำหรับหมายนี้ก็มาครั้งแรกนะครับผมตอม่อเกาะเกิด ก็ยังไม่รู้ว่าปลากินตรงไหนนะครับ ตอนที่ลงวันนี้เป็นตอนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมปลาดึงนะครับ อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่นะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับปลาอะไรครับ ครับ ปลาพรมนะครับก่อนกลับครับผม ผมไซส์สวยนะครับ ก่อนกลับครับผม เก็บเก็บอุปกรณ์กลับแล้วนะครับผม แต่สุดท้ายก่อนกลับครับมันหมานครับผม ครับก็ มาดูผลงานวันนี้นะครับผมการตกปลาตอม่อเกาะเกิดนะครับ รับส่งงานครับผม ดูผลงานวันนี้กันเลยนะครับ ผลงานวันนี้นะครับผม พอได้กับข้าวนะครับ ครับผลงานปลารวมวันนี้นะครับ ตอม่อ เกาะเกิดนะครับผม ก็ได้ปลาม้ามาสองแต้มนะครับปลาแดงไซส์สวยหนึ่งแต้มนะครับผม แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ ถือว่ารอดแห้วนะครับผมกับการมา ออกหมายตอม่อสะพานเกาะเกิดครั้งแรกของผมนะครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับก็ได้ประมาณไซส์สวยๆนะครับ ผลงานก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผลงานปลารวมนะครับจะหาปลาตะกกไม่เจอนะครับวันนี้ วันหน้ามาแก้มือใหม่ครับ ประมาณนี้ ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ อุปกรณ์ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการออกหมายตกปลา ตอม่อกับเกาะเกิดครั้งแรกวันนี้ก็ ถือว่ารอดแห้วนะครับพอได้ปลาทำกับข้าวนะครับผม ก็สำหรับปลาที่ได้วันนี้นะครับ ก็มีปลาม้าสองแต้มนะครับผมปลาแดงไซส์สวยๆหนึ่งแต้มนะครับก็มีผิดคิว กุ้งแม่น้ำมาหนึ่งแต้มนะครับผม ครั้งหน้าจะมาแก้มือใหม่นะครับผมก็ยังตามหาปลาตะกบไม่เจอนะครับ สำหรับคลิปตกปลาวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับการออกหมายวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ที่หน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม